นี่แจ็คได้อีกแล้ว ปลาลิมปลาลิม โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อีกละนี่ โอ้โหปลาช่อนนานะครับนี่
อ๋อนั่นถุยนะ
นี่ครับปลาไหลก็มี นี่เมื่อกี้ เจอตรงนี้นะครับ โอ้นี่ครับเพื่อนๆเรามาเจอ ปลาช่อนเกยตื้น โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันครับตัวนี้ โอ้โหโชคดีโชคดี โอ้เอาเลยปู สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆมาหาปลาก็เป็นปลาที่ เขากำลังจะเกลี่ยหน้าดินที่นาซึ่งเป็นปลาตัวเล็กหรือว่าปลาตัวใหญ่ก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าผมจะได้ปลาไหม ไปชมกันเลยครับ นู้นนะครับทางด้านนู้นนะครับหลานผมกำลังจะ เกลี่ยหน้าดินเพื่อจะทำการปลูกข้าวในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้อากาศก็ ดีมากๆเลยนะครับ ก็ฟ้าครึ้มๆแต่ก็ไม่ถึงกับว่าฝนจะมานะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปหาปลากันด้านโน้นนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ของเราในวันนี้ที่จะมาหาปลา ผมก็จะใช้ตะกร้านี่แหละครับช้อนเอาปลานะครับ ส่วนถังเล็กนี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใส่ปลา ถังใหญ่ผมก็จะไว้ใส่ปูนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราลงหาปลากันได้แล้วครับตอนนี้ หลานก็หรือล็อกนี้อ่า ไปได้เยอะแล้วครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ
ผมไม่ได้ความมือเลยเออเปิดลิงเปิดลิง ก็ละ
นี่ เราได้ตัวแรกมาแล้ว นี่โอ้โห ดิ้นแรงมาก แต่ต้องได้เปลี่ยนถัง เป็นเป็นใส่ถังใหญ่ดีกว่าครับ ดิ้นแรงเหลือเกิน นี่ นี่นะครับได้แล้วครับตัวแรก โอ้เดี๋ยวไปหากันต่อครับ เชือกละ ได้ไหมแจ็ค อ๋อเก็บปูเก็บปูอย่างเดียวล่ะ
ครับผม
ไหนเอามาดูดิได้เยอะยังโอ้โห
โอ้หอย
เพียบหอยเชอรี่ก็เอาเหรอ
เอาหมดครับผม
เอาหมดเลยนะหอยเชอรี่เนี่ยเอาไปทำอะไรกิน ผัดกะเพราอ่ะ อ๋อลวกน้ำจิ้มเนาะ อ๋อลวกแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะหอยเชอรี่ โอเค นี่ครับก็จะ ตามรถไถไปแบบนี้แหละครับแล้วก็เราก็จะ เห็น ปูปลา นี่นะครับ นี่แหละครับเราก็ จะตามรอยรถไถไปแบบนี้นะครับ พอรถไถเกลี่ยหน้าดินไปหลายๆรอบปลาก็จะเมาโคลนนะครับ มันก็จะโผล่ออกมา หัวจะโผล่ออกมา ออกมา เอา อากาศนะครับออกมาหายใจ เราก็จะ เอาตะกร้านี่แหละครับ ไปช้อนเอานะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับ ปลาจะเมาโคลนแล้วจะออกมา เอาอากาศแบบนี้แหละครับเราก็ช้อน แวบเอาไม่ได้ แวบนี่นะครับนี่ เราก็เอาตะกร้าแล้วครับช้อนเอาแบบนี้แหละครับ นี่ง่ายๆครับ ได้ปลามาแล้วครับ นี่นะครับมีนี่อีกตัวหนึ่งแล้วนี่ แวบนี่ได้แล้วครับ เมาโคลนแล้วครับตัวนี้ เมาโคลนเมาโคลน นี่ครับ นี่ตัวนี้โอ้โห ตัวนี้น่าจะเมาหนัก มาเกยตื้นนะครับนี่ แล้วก็ช้อนเอา เอาแวบเอาหายเอาอยู่นี่ นี่ ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ครับนี่โอ้โหนี่ครับแล้วก็หาช้อนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ นี่พอรถไถมา นี่พอรถไถ เกลี่ยหน้าดินได้รอบแบบนี้แล้ว เราก็จะตามรอยรถไถไปแบบนี้ นี่ ฮะปลาลิม โอ้นี่แจ็คได้แล้ว ปลาลิมปลาช่อนนาเนาะ โอ้ตัวใหญ่ฮะ
ผู้สู้ ผู้สู้อ่ะ
เอาปลากั้งเหรอปลาช่อนนานั่นแหละ
ก็น่า
อ่าปลาช่อนนานี่ ปลาช่อนนาตัวเบลเลอร์นะ และ อ๋อนี่ยินอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่มันเมามันเมา นี่ครับโอ้โหดิ้นใหญ่เลยโอ้นี่เป็นปลาดุก นี่ปลาดุกปลาดุก อ้าวนี่ปลาดุกก็มีนี่นะครับปลาดุก เก็บก่อน นี่ โอ้นี่ครับเพื่อนๆเรามาเจอ ปลาช่อนเกยตื้น โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับตัวนี้ โอ้โหโชคดีโชคดี อืม สงสัยจะเมาโคลนนะครับโดน อ่ารถไถไปหลายรอบนี่ โอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันนะครับปลาช่อนนา นี่ครับ เอาหากันต่อ เอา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  นี่นะครับ เอาฉลอมไปดักเมื่อกี้พอได้อยู่ ก็ดักต่อ อ้าวมา นี่ โอ้เอาเลยปู โอ้ได้แต่ปูอ่ะแจ็คเอาไป อ๋อ โอเค หอยเชอรี่ก็มี โอ้รอบนี้มีแต่ปูเยอะมาก อ่ากุ้งก็ได้ตัวหนึ่งฮะ เออนี่ปลานี่ตัวหนึ่งนี่ นี่ ปลาหมอลูกปลาหมอ โอเคครับเดี๋ยวดักต่อครับโอ้ยไปเลย นี่ครับได้อีกตัวหนึ่งละปลาช่อนนา นี่ นี่ครับ เอ้ยเก็บก่อนเก็บก่อน นี่ครับปลาไหลก็มี นี่เมื่อกี้ เจอตรงนี้นะครับ นี่เอียน ปลาไหลนา โอ้โหปลาไหลก็มี นี่ครับยาวเฟ้ยเลย นะครับเดี๋ยวไปเก็บก่อนครับแจ็คได้อีกแล้ว ปลาลิมปลาลิม โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อีกแล้วนี่ โอ้โหปลาช่อนนานะครับ
มาเนี่ยถือละ สั้นมา
โอเคเรียบร้อยเก็บเข้ากุ เป็นปลาดุกลูกปลาดุกเนาะตัวนี้ นี่ครับลูกปลาดุกก็มีลูกปลาช่อนก็มีนะครับ โอเค สำหรับปลาดุกปลาช่อนปลาตัวเล็กพวกนี้ ก็เอาไปทำได้หลายเมนูนะครับทั้งต้มยำ แล้วก็ทั้งห่อหมกเนาะแจ็คเนาะ อืมนี่โหแจ็คได้เยอะแล้ว เน้นปูนะครับแจ็ค เราเน้นปลา นี่ครับ ไปเก็บก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็มาหาปลาสนุกมากเลยครับ ก็มาหาตอนที่เขาเกลี่ยหน้าดินหรือลื้อนาก่อนจะปลูกข้าวแบบนี้นะครับ ได้ปลาพอประมาณเลยละครับ เอาละครับ ตอนนี้หลานก็ อ่าลื้อนาหรือว่าเกลี่ยหน้าดินเสร็จ เรียบร้อยแล้วละครับ สี่ล็อกนี้ เดี๋ยวมาดูปลาที่ได้กันนะครับ ว่าจะได้เยอะไหม วันนี้ก็ น่าจะได้ไม่เยอะนี่ นี่ครับ วันนี้ก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่า อ่าเกลี่ยหน้าดินแค่สี่ล็อกเล็กๆเอง เดี๋ยวเอาไว้ วันหน้านี่ครับ ล็อกใหญ่สองล็อกนี้แหละครับ ผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก รับรองสองล็อกใหญ่นี้ปลาเยอะแน่นอนครับ เพราะคราวที่แล้วผมมาสองล็อกใหญ่นี้โอ้โหเก็บไม่หวั่นไม่ไหวครับสองล็อกเนี่ย แต่วันนี้อาจจะได้แค่ พอแกง ห่อหมกสักห่อหมกหนึ่งหรือว่าไปต้มยำสักหม้อเล็กหม้อหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ เดี๋ยวก็จะเอาไปแกงนั่นแหละครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ในเพียงเท่านี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปบ้านๆแบบนี้คลิปหาของกินแบบง่ายๆแบบบ้านๆแบบนี้ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ